Yeah, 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 yeah. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามีข่าวอัปเดตนะคะ มสามสาม นะคะ รับเงินเยียวยา หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายจ้างลูกจ้างพื้นที่สีแดงเข้ม สิบ จังหวัด เก้า อาชีพนะคะ ได้เพิ่มพื้นที่สีแดงเข้มเข้ามาอีก สาม จังหวัดนะคะ ก็จะมีชลบุรี ฉะเชิงเทรา และอยุธยานะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยาเช่นเดียวกันนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะกลุ่ม มสามสาม นะคะ กลุ่มนี้ก็คือกลุ่มพนักงานเอกชนทั่วไปนะคะ ที่เป็นลูกจ้างทั้งคนไทยแล้วก็คนต่างชาตินะคะ รวมถึงนายจ้างด้วยนะคะ และกลุ่ม มสามสาม นะคะ ลูกจ้างนะคะ ไม่ต้องไปสมัครทำอะไรทั้งสิ้นนะคะ นายจ้างจะเป็นผู้จัดการให้นะคะ และผู้ที่เข้าเงื่อนไขนะคะ ของกลุ่ม มสามสาม นะคะ จะต้องเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม สิบ จังหวัด เก้า อาชีพเท่านั้นนะคะ จึงจะเข้าเงื่อนไขนี้ได้นะคะ และใน สิบ จังหวัดนั้นนะคะ ได้แก่กรุงเทพมหานครนะคะ นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาคร นราธิวาส ปัตตานี ยะลา และสงขลานะคะ และวันนี้นะคะ ได้เพิ่มพื้นที่สีแดงเข้มเข้ามาอีก สาม จังหวัดนะคะ ก็มีชลบุรี พระนครศรีอยุธยา และฉะเชิงเทรานะคะ ส่วน เก้า สาขาอาชีพที่มีนะคะ หนึ่ง ก่อสร้าง สอง ที่พักแรมและบริการด้านอาหาร สาม ศิลปะบันเทิงและนันทนาการ สี่ กิจกรรมการบริการด้านอื่นๆ ห้า สาขาการขนส่งและสถานที่เก็บสินค้า หก สาขาการขายส่ง ขายปลีก การซ่อมยานยนต์ เจ็ด สาขากิจกรรมการบริหารและบริการสนับสนุน แปด สาขากิจกรรมวิชาชีพ วิทยาศาสตร์ และกิจกรรมวิชาการ เก้า สาขาข้อมูลข่าวสารและการศึกษา ใน เก้า สาขาอาชีพนี้นะคะ จึงจะมีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยานะคะ ของ มสามสาม นะคะ และกลุ่มนี้นะคะ จะมี สาม แบบนะคะ ที่จะได้รับเงินเยียวยาคือ ลูกจ้างคนไทย แล้วก็ลูกจ้างต่างชาตินะคะ และนายจ้างนะคะ สาม กลุ่มนี้นะคะ ซึ่งลูกจ้างนะคะ จะได้รับเงินเยียวยา สองพันห้าร้อย บาทต่อคน รวมกับเงินเดือนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้างนะคะ รวมแล้วไม่เกิน เจ็ดพันห้าร้อย บาทสำหรับคนต่างชาตินะคะ และไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทสำหรับคนไทยนะคะ ส่วนนายจ้างนะคะ จะได้รับเงินเยียวยารายละ สามพัน บาทต่อลูกจ้าง หนึ่ง คน จำกัดไม่เกิน สองร้อย คนนะคะ ช่องทางการรับเงินของกลุ่มม สามสิบสาม นะคะ ก็คือช่องทางพร้อมเพย์นะคะ เริ่มโอนเงินนะคะ วันที่ หก สิงหาคมนะคะ พร้อมกันทั้ง สิบ จังหวัดเดิมนะคะ และสำหรับ สาม จังหวัดที่เพิ่งเพิ่มเข้ามาใหม่นะคะ คือชลบุรี ฉะเชิงเทรา พระนครศรีอยุธยา ให้รอเคาะวันโอนในสัปดาห์หน้าคือวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้นะคะ และรอรับเงินโอนช่องทางพร้อมเพย์เช่นเดียวกันค่ะ หากใครยังไม่ได้สมัครนะคะ ให้รีบไปสมัครให้เรียบร้อยนะคะ ค่ะ และสำหรับข่าวอัปเดตมาตรการเยียวยา ม สามสิบสาม ที่คืบหน้าก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ